สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดปูพื้น หก ดี นะคะสำหรับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แยกเป็นตัว EHEV กับตัวธรรมดานะคะ งานตัดเย็บเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะรับเป็นพร้อมชุดเสริมใยหรือไม่เสริมใยนะคะสำหรับชุดเสริมใยของที่ร้านนะคะ จะมีสี่ชิ้นค่ะ หน้าซ้ายหน้าขวาแถวสองซ้ายขวานะคะ ตัวหมุดจะมีหมุดยึดของตัวใยติดกับตัวพรมเดิมนะคะ สามารถดึงเข้าดึงออกไปทำความสะอาดง่ายได้ค่ะ เวลาเปื้อนก็จะดักฝุ่นอยู่บนตัวใยนะคะทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ตัวชุดปูพื้นนะคะ กุเต็มนะคะ ไม่เห็นพรมเดิมค่ะ กุทางด้านซ้ายด้านขวานะคะสำหรับแถวสองนะคะ งานจะกุทั้งหลังส้นเท้าและข้างขอบประตูนะคะ รวมทั้งเพลากลาง ชิ้นหลังจะยาวเป็นชิ้นเดียวนะคะ ส่วนตัวเสริมใยจะเป็นสองชิ้นซ้ายขวานะคะ มีหมุดยึดเหมือนกันกับคู่หน้าค่ะ ตัวชิ้นงานจะสอดเข้าไปใต้เบาะคนนั่งด้านหน้าด้วยค่ะ ตัวหมุดยึดเวลายึดจับแล้วนะคะ ก็จะทำให้ไม่เลื่อนไปเลื่อนมาเวลาใช้งานค่ะนำไปเคาะล้างซักฝุ่นได้ง่ายค่ะ ดักไม่ให้ฝุ่นผงฟุ้งอยู่ในห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เลอะเทอะออกด้านนอกค่ะ ในชุดจะมาพร้อมกับตัวปูพื้นหลังที่ท้ายด้วยนะคะ งานเข้ารูปตรงรุ่นค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ชุดปูพื้น หก ดี นะคะ มีหลากหลายสีหลากหลายแบบค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ มีรองรับสำหรับรถยนต์หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของที่ร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ